สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำพิซซ่าสไตล์อิตาเลียนนะคะ จะหมัก starter แบบ poolish ซึ่งวิธีนี้เราใช้ได้กับขนมปังทุกประเภทเลยนะคะ พิซซ่านี่ทำไม่ยากเลยนะคะ ทำง่ายมาก นวดมือได้ง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีทำพิซซ่าของเราในคลิปนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นแบบแป้งหมัก การ pre-ferment จะมีหลายวิธีนะคะ ที่เราทำในคลิปนี้ก็จะเรียกว่า poolish นะคะ แป้งหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แล้วก็ใส่ยีสต์ประมาณสามกรัมครึ่งค่ะ หรือประมาณหนึ่งช้อนชาก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำหนึ่งร้อยกรัมค่ะ คนให้เข้ากันดีจนไม่เห็นเป็นแป้งนะคะ ยีสต์ที่ใส่ก็จะขึ้นอยู่กับเวลาที่เราจะหมักนะคะ ถ้าหากว่าเรามีเวลาหมักหรือว่าพักแป้งนานๆ เราก็จะใส่ยีสต์ในสูตรนี้ประมาณหนึ่งส่วนแปดช้อนชานะคะ หรือว่าแค่เพียงหยิบมือก็พอนะคะ แล้วก็ปิดฝาพักไว้อุณหภูมิห้องหนึ่งชั่วโมงค่ะ หมักครบหนึ่งชั่วโมงแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นต่ออีกประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ นี่เราหมักมา สิบเจ็ด ชั่วโมงค่ะ นี่คือ poolish หรือ starter ที่เราจะใช้นะคะ poolish ที่นำออกมาจากตู้เย็นสามารถนำมาใช้ได้เลยค่ะ เราก็จะเอา poolish กับน้ำผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ สำหรับรายละเอียดเกี่ยวกับการหมัก starter แบบ poolish นี้นะคะ มีวิธีการคำนวณยังไงหรือข้อดียังไง เราจะเขียนรายละเอียดไว้ให้ที่ใต้คลิปค่ะ ขยำพอเข้ากันนะคะ ก็ใส่เกลือลงไปก่อนเลยค่ะ ขยำพอให้เกลือกระจายทั่วๆก็พอค่ะ แล้วก็เทแป้งลงไปนวดพอเข้ากันนะคะ คนหรือนวดให้พอเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะเทออกมานวดต่อที่พื้นนะคะ โดจะติดมือมากนะคะ เพราะว่าความชื้นค่อนข้างเยอะค่ะ นวดพอจะเป็นก้อนนะคะ ไม่ต้องให้เนียนค่ะ ใส่น้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะค่ะ ทาที่มือด้วยนะคะ ใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้ค่ะ ปกติเราก็จะนวดวิธีนี้กันนะคะ ก็คือพับแล้วก็ใช้อุ้งมือดันไปด้านหน้า แล้วก็หมุนพับแล้วก็ดันไปด้านหน้า แล้วก็หมุนพับดันไปด้านหน้า แต่สำหรับโดที่แฉะหรือมีความชื้นเยอะนะคะ เราจะใช้วิธีต่อไปนี้นวดนะคะ เราสามารถนวดโดได้เนียนในระยะเวลาไม่นานค่ะ คือเราจะใช้นิ้วทั้งสองข้าง ช้อนด้านข้าง ของโดขึ้นมา แล้วก็จับฟาดให้โดยืดออกไป แล้วก็ม้วนพับ ช้อนขึ้นมาฟาดม้วนพับ ใช้นิ้วช้อนขึ้นมา ฟาดไปข้างหน้า ม้วนพับ ทำแบบนี้ประมาณ ห้า นาทีก็พอค่ะ หน้าโดจะเนียนขึ้นไวมากเลยค่ะ โดที่นวดเสร็จแล้วตอนนี้ก็ยังแฉะติดมืออยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะรวบหน้าโดให้ตึงนะคะ หาอะไรคลุมปิดกันลมไว้ พักไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ หลังจากครบ สิบห้า นาทีนะคะ เราก็จะนวดวิธีเดิมค่ะ ใช้นิ้วช้อนขึ้นมา ฟาดให้โดยืดไปข้างหน้า ม้วนพับ ช้อนขึ้นมา ฟาดม้วนพับ ทำแบบนี้อีกประมาณหนึ่งนาทีค่ะ โดจะเนียนขึ้นทันทีเลยค่ะ พักแป้งไว้ สิบห้า นาที แล้วก็ทำโดให้เป็นลูกกลมๆหน้าตึงๆไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งในโถนะคะ เราจะทาน้ำมันให้ทั่ว แล้วเราก็จะพักไว้อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากหนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็จะมาแบ่งแป้ง หน้าโดจะอยู่ที่พื้นนะคะ สูตรนี้เราจะทำเป็นสองถาดค่ะ แล้วก็แบ่งแป้งเป็นสองลูก แล้วก็ทำแป้งให้เป็นทรงกลมหน้าตึงๆไว้ ทาแป้งที่มือนิดหน่อยค่ะ จะได้คลึงง่ายๆค่ะ พักไว้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีก่อนจะครบเวลาพักแป้งหนึ่งชั่วโมงเราก็จะมาเซตเตาอบกันค่ะ วอร์มเตาอบไว้ที่อุณหภูมิสูงสุดของเตาอบเลยนะคะ แล้วก็ไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ถาดที่จะอบก็ใส่ไว้ในเตาด้วยค่ะ ให้ร้อนจัดเลยค่ะ ถ้ามีหินอบพิซซ่าก็นำเข้าเตาอบวอร์มไว้เลยค่ะ วอร์มเตาสิบห้านาทีขึ้นไปนะคะ พักแป้งมาครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เราก็จะมาแผ่แป้งแล้วก็มาอบค่ะ การอบจะมีสองวิธีนะคะ วิธีแรกก็จะง่ายๆเลยค่ะ อบรอบเดียวแป้งออกมาจะนุ่มอย่างเดียวค่ะ เอาแป้งโรยที่ปลายเคียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แซะพิซซ่าออกมา นำก้อนโดพิซซ่าจุ่มลงไปในแป้งทั้งสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็โรยแป้งที่พื้น เราจะทำแบบมีขอบ แล้วก็จะค่อยๆกดแป้งจากด้านในนะคะ ไล่ให้เป็นขอบจนครบรอบ ถ้าชอบขอบหนาๆ ก็ใช้นิ้วกดให้เหลือขอบข้างนอกมากๆนะคะ แต่ถ้าไม่อยากให้ขอบหนามาก ก็ใช้นิ้วกดให้เหลือขอบด้านข้างน้อยๆค่ะ เพราะว่าเวลาอบขอบก็จะพองหนาขึ้นมาอีกนะคะ แล้วก็จะยืดแป้งพิซซ่าโดยการใช้มือข้างหนึ่งดันอีกข้างหนึ่งก็จะดึง แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ทรงพิซซ่าที่เราพอใจนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากให้มีขอบเลยนะคะ ก็ใช้นิ้วกดจนสุดขอบเลยค่ะ ไม่ให้มีลมเหลืออยู่ หรือว่าจะใช้ไม้รีดแป้งก็ได้ค่ะ ใส่กระดาษไขรองอบนะคะ แล้วก็จะทาขอบพิซซ่าด้วยนมสดกับไข่ผสมกันนะคะ ทาก่อนที่จะทาซอสพิซซ่าก็ได้นะคะ จะได้ทาง่ายๆ แล้วก็นำอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที หรือจนกว่าชีสจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนะคะ สิบสอง นาทีแล้วนะคะ สีก็สวยแล้วค่ะ เราก็จะนำออกเลย อีกวิธีหนึ่งจะเป็นการอบสองรอบนะคะ จะทำให้ขอบพิซซ่ากรอบนอกนิดๆ แล้วก็นุ่มใน ถ้าไม่อยากให้มีขอบเราก็กดให้แบนทั้งหมดได้เลยนะคะ เราจะแผ่แป้งแล้วก็ใส่ซอสพิซซ่านำไปอบรอบแรกก่อนประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาที ดูให้ขอบพิซซ่าเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลนิดๆค่ะ ในคลิปเราอบแค่ ห้า นาที ขอบยังไม่ทันสีน้ำตาลดีนะคะ ถ้าหากว่าอยากจะให้ขอบกรอบนอกนุ่มใน ให้อบรอบแรกจนขอบออกสีน้ำตาลนิดๆค่ะ แล้วก็นำออกมาใส่หน้าที่เตรียมไว้ให้เรียบร้อย นำอบรอบสอง จะอบประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ หรือว่าจนกว่าชีสจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลค่ะ อบมา สิบสอง นาทีนะคะ เราก็พอแล้วค่ะ ขอบสวยแล้วก็ชีสละลายสวยแล้วค่ะ แป้งก็จะหนานุ่มมากค่ะ ถ้าชอบแป้งนิ่มๆก็ทำแบบแรกนะคะ สะดวกมากเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปของพวกเราคลิปต่อไป และพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้ที่เพจ Facebook สวนครัว cooking อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ